สุรีพรซึ่งเป็นมงคลนามลูกสาวอันเป็นที่รัก
ของ
เข้าเทียบทุนแล้ว
วัน
ตำรวจจะหลงเสน่ห์สาวเมืองนนท์หรือไม่
วันนี้ลูกสาวมาเชียร์เองครับสำหรับ
ครับน้องอะไรนะครับ
น้องสุรีพร
สุรีพร
เออหรือว่าไอ้น้องอ้นแต่เสียดายครับมีเจ้าของไปแล้ว
ฮะเออ
เรียบร้อย
โอ้โห
คนสวยๆจะเหลือถึงเราหรือ
ทีแรกมันก็บอกมัน
ออก
มันนับถือ
มาแล้
กระจุยกระจายกระเจียวกระเจ้ากระเจิดกระเจิงเอารวยแหลดแดดร่มหลมโชยบรรยากาศของความเป็นไทยได้เวลาสอบพอดีร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเหลือดีสาวเมืองนนท์จากนนทบุรีของท่านนายกสมนึกธนเดชากุลเจอใครไม่เจอเจอเรือตำรวจไทยใส่เสื้อสีส้มอมแดดดอกเส้นสะเอ้งแห่งเรือเพชรทองคำขย้ำแล้วขย้ำแล้วแต่จะหนีพ้นหรือไม่พ้น
ว เอาละครับงานนี้ไม่ได้คุยอวดเรือตำรวจเริ่มหนีแล้วเว้ยแต่ดูสิว่าจะหนีมาตายโรงพยาบาลหรือไม่ในเมื่อเรือดีในนามเพ็ชรทองคำรับก่อนไปพายใครดีใครอยู่ในเมื่อเรือดีสาวเมืองนนท์ก่อนไปพายด้วยแรงบันดูสิว่าเพ็ชรทองคำอยู่ได้ไม่ได้จะหนีออกไม่ออกหนีพ้นหรือไม่พ้น
ผลไม่พ้นผลไม่พ้นระยะสุดท้ายอยู่ที่ประมาณสักร้อยสิบเมตรเอาไว้ไหนขณะนี้เพ็ชรทองคำกดไปภายในเบียดไล่บีไล่ขยี้สูสีดูดีขึ้นมาจากคนจากภายจากคนจากคนจากคนจากเปิดจากคนจากระเบิดน้ำคือมาแบบไม่มีใครยอมเอา
ว้าแล้วห้าสิบเมตรสุดท้ายเอาละเว้ยเพ็ชรทองคำบอกว่าเมืองนนท์ทองคำเมือง
เมืองนนท์
ทองคำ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 เข้าเส้นชัย
เมืองนนท์ เมืองนนท์เมืองนนท์ เมืองนนท์ เมืองนนท์ เมืองนนท์ไม่ทัน
ครับกรรมการยกธงน้ำเงินอีกแล้วครับท่านเพชรทองคำเพชรทองคำชนะครับในเที่ยวนี้
ต่อไปจะเป็นเป็นหน้าที่ของเรือไฟมา
ครับ